สิริสิริ
มีอะไรคะ ลูกพี่
ลูกพี่ว่าจะออกรถใหม่สักคันนะสิริ
อย่าแสดงลูกพี่ รถคันเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยนะ
เปล่าหรอกสิริ ว่าจะถามสิริว่าป้ายแดงหรือว่ารถป้ายแดงเนี่ยมันมีข้อห้ามอะไรไหมสิริ
ได้เลยค่ะ ลูกพี่เดี๋ยวสิริหาข้อมูลให้ค่ะ ป้ายแดงเป็นป้ายชั่วคราวที่กรมการขนส่งทางบกออกให้รถคันนั้นๆ ระหว่างรอการจดทะเบียนเป็นป้ายขาว และเพื่อยืนยันว่ารถคันนั้นๆ สามารถวิ่งบนท้องถนนได้อย่างถูกกฎหมาย แต่รถป้ายแดงก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างจากรถยนต์ป้ายขาวทั่วไป หากใช้ผิดอาจถูกปรับได้สำหรับใครที่มี plan จะออกรถใหม่หรือกำลังใช้รถป้ายแดงอยู่ ถ้าไม่อยากโดนปรับต้องทำตามนี้ หนึ่ง ควรพกสมุดคู่มือประจำรถติดรถไว้เสมอ ผู้ขับขี่จะต้องพกสมุดคู่มือติดรถไว้ตลอด และต้องบันทึกรายละเอียดทุกครั้งที่ใช้งาน เช่น ชื่อผู้ขับยี่ห้อรถหมายเลขตัวรถ เครื่องยนต์ของรถ ระยะเวลาการใช้รถ และสถานที่ที่จะไปเพื่อใช้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากมีการเรียกตรวจ สอง รถป้ายแดงห้ามใช้เกิน สามสิบ วัน ห้ามใช้ทะเบียนรถป้ายแดงเกิน สามสิบ วันนับจากวันที่ออกรถหรือมีระยะทางการใช้งานไม่เกิน สามพัน กิโลเมตรนั่นเอง หากใช้งานเกินระยะเวลาที่กำหนดถือว่ามีความผิดตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งจะมีโทษปรับถึง หนึ่งหมื่น บาท สาม ห้ามใช้รถป้ายแดงตอนกลางคืนรถป้ายแดงสามารถขับได้เฉพาะช่วงเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก หรือเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้น สามารถอนุโลมให้วิ่งได้ไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกา เนื่องจากป้ายสีแดงมองเห็นไม่ชัดเจนในที่มืดและง่ายต่อการกระทำผิดกฎหมาย หากฝ่าฝืนจะโดนปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท แต่หากมีความจำเป็นต้องใช้ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนก่อน สี่ ห้ามขับรถป้ายแดงข้ามเขตเนื่องจากกฎหมายได้กำหนดไว้ว่า รถป้ายแดงสามารถขับได้เฉพาะในเขตจังหวัดที่ระบุอยู่บนป้ายหรือที่จดทะเบียนกับขนส่งไว้เท่านั้น หากฝ่าฝืนจะต้องโดนปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่หากมีความจำเป็นที่ต้องใช้งานข้ามเขต จะต้องมีการลงบันทึกการใช้รถอย่างละเอียดซึ่งต้องได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนก่อน ด้วยการให้นายทะเบียนเซ็นกำกับเป็นหลักฐาน ซึ่งจะมีการกำหนดวันกลับอย่างชัดเจนในบันทึกทั้งไปและกลับ